คืออะไรอะ มันคืออะไรอะทุกคน เราจะแกะแล้ว ทุกคนพบกับช่องของไนท์ mini channel นะคะ วันนี้ไนท์ก็จะนำของขวัญไปจับที่ทำงานนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกล่องของขวัญกันนะคะ ว่าตอนเย็นเราจะได้ของขวัญแบบไหนกลับมานะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาจับของขวัญ เอ้ยไม่ใช่ดิ พูดผิด ตอนเย็นเราจะมาแกะของขวัญที่เราไปแลกกับเพื่อนมาได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวติดตามตอนเย็นเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับไนท์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไนท์ก็ได้ไปจับของขวัญกลับมาแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็เริ่มแกะของวันที่ 1 เดือน 1 และก็พ.ศ. 2564 นะคะ ทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะของขวัญที่เราเอาไปแลกกับเพื่อนมานะคะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมันเป็นอะไรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะไปพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ามันเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็แกะโบไว้นะคะทุกคน เราก็จะเริ่มแกะของในกล่องกันค่ะทุกคน มันคืออะไรกันเอ่ย ว้าว คืออะไรกันนะ ว้าว ขาดแล้วอะโอเค ฉีกอย่างนี้แล้วกัน คืออะไรกันนะ คืออะไรอะ มันคืออะไรอะทุกคน เราจะแกะแล้ว เฮ้ยอะไรอะอะไรอะทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะคะ ว่ามันคืออะไร แตนแตนแตนเราจะเปิดแล้วนะคะทุกคนแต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 นเฮ้ยหรือจะเก็บไว้ทุกคนเดียว <laughs> ล้อเล่นค่ะทุกคน มา เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะทุกคน อะไรอะ อะไรอะ มันคืออะไรอะทุกคน โอ้โห มีที่คาดผมด้วยอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ที่คาดผม น่าจะเป็น อ๋อ มีที่ปิดตาด้วยค่ะทุกคน เป็นผ้าห่มนะคะทุกคน ผ้าห่ม แล้วก็ มีที่ปิดตาให้เราด้วยนะคะทุกคน นี่ นี่ อย่างนี้เลย น่ารักไหมล่ะ คนซื้อมาก็น่ารักนะคะทุกคน น่ในได้แบบนี้นะคะ แต่มันแกะยังไงล่ะ อ๋อ เออ แบบนี้ อือฮะ อ๋อ นี่ไง ปิดตา <laughs> จะเอ๋ เราใส่ผิดข้างอะทุกคน ข้างนี้นะ หลับสบาย ตอนนี้ก็บรรยากาศก็อากาศเย็นนะคะทุกคน เหมาะกับห่มเวลานอนเนาะ แล้วก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ไหน นี่ อุ่นมากค่ะทุกคน อุ่นมาก น่ารักค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะทุกคน น่ารักดีค่ะ ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของ Nice mini channel ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะนะคะ บ๊ายบาย